วันนี้คุณขอบคุณตัวเองแล้วหรือยัง บางครั้งเราก็มักลืมไปว่าตัวเราคือคนสำคัญที่ทำให้มีวันนี้ได้ หากมองย้อนกลับไปในทุกเรื่องราวที่ผ่านมา ว่าเราต่อสู้อย่างเข้มแข็งมากเพียงใด ผ่านวันหนักๆมามากแค่ไหน ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่โดยไม่ยอมแพ้ต่อเรื่องราวเหล่านั้น แล้วก้าวข้ามผ่านมาจนวันนี้ได้ ก็คือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากแล้ว วันนี้อย่าลืมขอบคุณตัวเอง เพราะเราคือคนสำคัญที่ควรได้รับคำขอบคุณมากที่สุด D Happylife Podcast Story ความสุข พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ กำลังใจ และข้อคิดในการใช้ชีวิต เคยหรือเปล่าที่เรามักจะแคร์ความรู้สึกของใครๆ มากกว่าตัวเอง เคยหรือเปล่า ที่เราบอกคนอื่นว่าไม่เป็นไร เพื่อไม่ให้เขาเป็นกังวล เคยหรือเปล่า ที่เราพยายามแบกรับทุกอย่างไว้ เพื่อให้คนอื่นเบาภาระที่สุด เคยหรือเปล่า ที่เราพยายามอดทนทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะคิดว่าไหว แล้วเคยหรือเปล่า ที่เราขอบคุณตัวเองจากใจที่ยินดี ทุกวันนี้เราพยายามใจดีกับใครๆ จนบางครั้งก็ลืมที่จะใจดีกับตัวเอง เราพยายามทำให้คนอื่นมีความสุข จนบางครั้งก็ลืมความสุขของตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่จะหยุดใจร้ายกับตัวเอง และใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น การใจดีกับตัวเองไม่ใช่การต้องตามใจตัวเองในทุกเรื่อง แต่คือการรักตัวเองเป็น และมองเห็นคุณค่าตัวเอง เพราะถ้าเราใจดีกับตัวเองมากพอ ก็จะรู้สึกได้ว่า ความสุขของเราไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นอย่างที่คิด ชีวิตของคนเรามันสั้น ไม่มีอะไรคงอยู่กับเราตลอดไป แม้ค่ำคืนที่โดดเดี่ยว เงาที่คอยตามเราอยู่ไม่ห่างยังสูญหาย ชีวิตเป็นสิ่งไม่แน่นอน เพื่อน มิตรภาพ และความสัมพันธ์ต่างๆ เข้ามาแล้วสักวันก็จากไป เพราะไม่มีใครจะอยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิต เราจึงต้องฝึกเมตตาและใจดีกับตัวเองให้มาก และเราจะรักและเติมเต็มสิ่งต่างๆให้ตัวเองเป็น เหมือนกับเนื้อหาในบทเพลง ไม่มีใครเอาไปได้ ในช่อง D New Media ของเราที่บอกว่า แม้ฉันจะสูญเสียสิ่งที่เป็นที่รักไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้สูญเสียไป ไม่มีใครเอาลมหายใจและศูนย์กลางกายไปได้ ฉันใช้แต่สิ่งนี้สร้างความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่สร้างได้ด้วยตัวเราเอง เพียงแค่หลับตาเบาๆ ผ่อนคลายสบายๆ เอาใจของเรากลับมาอยู่กับตัวเอง ก็คือการนั่งสมาธินั่นเอง เพราะการนั่งสมาธิจะเป็นการช่วยให้เราอยู่กับเหตุการณ์ที่ไม่ชอบได้ แทนที่จะทิ้งและหนีมัน เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ เรียนรู้ที่จะเฝ้าดูอารมณ์ที่เกิดขึ้นของตัวเอง ฝึกเฝ้ามองความคิดที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ลองฝึกมีสติอยู่กับปัจจุบันด้วยการทำสมาธิ จะทำให้เราได้ฝึกเมตตาและใจดีต่อตัวเองมากขึ้น มองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าโดยไม่ตัดสิน เห็นว่าเรากำลังทำสิ่งนี้ รู้สึกอย่างนี้ และคิดแบบนี้ เมื่อรู้เท่าทันความคิดต่อสิ่งที่เกิด ก็จะทำให้จิตใจสงบ และมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นด้วย นอกจากนี้เรายังได้ฝึกเมตตาและใจดีกับตัวเอง โดยการยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น ในยามที่พบกับความทุกข์ ความผิดพลาด และความล้มเหลว ไม่ตัดสินคุณค่าของตัวเองจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ให้อภัยและขอบคุณตนเอง เสมือนเพื่อนคนหนึ่งที่คุณรักและเข้าใจ ได้ทำความรู้จักตัวเอง ทั้งข้อดี ข้อเสีย ช่วยให้มองเห็นคุณค่าของตัวเอง ทำให้เรารู้เท่าทันตัวเอง และมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น เพราะ ทุกคนต่างมีความพิเศษในแบบของตัวเอง แม้การเป็นตัวเองอาจไม่ได้ดีที่สุด แต่เชื่อเถอะว่าสบายใจที่สุดแล้ว บทเรียนต่างๆทั้งดีและร้ายที่ผ่านมา ล้วนคือส่วนประกอบที่หล่อหลอมเรา ให้เป็นเราในแบบทุกวันนี้ รักตัวเองนะ เพราะเราเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้ว และสุดท้ายคือการมองโลกตามความเป็นจริง ทุกคนเกิดมามีทั้งความสุข ความทุกข์ ความลำบาก ความผิดพลาด และความผิดหวัง สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงด้านหนึ่งของชีวิต และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนเหมือนกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในแต่ละวัน มันอาจเป็นเรื่องเศร้า หรือเรื่องที่ยาก ก็ไม่ควรโทษตัวเอง เพราะในตอนนั้น เราได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดในเวลานั้นแล้ว จงภูมิใจ และทำมันให้เต็มที่นะ สุขและทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ตอนทุกข์ก็ทุกข์ ตอนสุขก็สุข แต่มันทำให้เราได้เรียนรู้มัน ได้เข้าใจชีวิต และรู้จักชีวิตมากขึ้น จนมาเป็นเราในวันนี้ เราก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์หรอก แต่เราภูมิใจที่เราเดินก้าวผ่านทุกอย่างมาได้ อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ปัจจุบันคือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด ดังนั้น อย่าลืมใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น เพราะถ้าเราใจดีกับตัวเองมากพอ ความสัมพันธ์กับตัวเองจะเปลี่ยนไป จะมองเห็นข้อดีของตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองโล่งใจและสบายใจขึ้น D Happy Life Story ความสุข ขอเป็นเสียงที่ช่วยให้คุณหันกลับมามองตัวเองด้วยความรักและความเมตตามากขึ้น เพราะคนที่จะอยู่กับเราไปจนวันสุดท้าย ก็คือตัวเรานั่นเองค่ะ ขอให้มีความสุขในทุกวัน จนกว่าเราจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ D Happy Life Podcast Story ความสุข พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ กำลังใจ และข้อคิดในการใช้ชีวิต